ความเคารพคือสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ว่าไหม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับความเคารพในแบบที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับเสมอไป และถ้าเราบอกคุณว่ามันมีเคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคุณ เพื่อให้ตัวคุณเป็นที่เคารพมากขึ้นได้ล่ะ เรากำลังเจาะลึกถึงภาษากายสุดคลาสสิกที่บ่งบอกถึงความมั่นใจในตนเองได้โดยอัตโนมัติ ใครจะรู้หลังจากดูวิดีโอนี้จบแล้ว คุณอาจจะเป็นราชินีหรือราชาตัวคุณเองเลยก็ได้ เพื่อให้ได้รับความเคารพ คุณต้องเชี่ยวชาญทักษะด้านการสื่อสาร แต่หากคุณคิดว่าการสื่อสารนั้นเริ่มต้นแค่หลังจากที่คุณอ้าปากแล้วก็ คุณเข้าใจผิดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพวาเนซ่าแวนเอ็ดเวิร์ดกล่าวว่า 70% ของการสื่อสารของเราเกิดขึ้นแบบไม่ใช้คำพูด มันหมายความว่าผู้คนตอบสนองต่อภาษากายของคุณ ลองดูสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดที่คุณส่งออกไปทั่วโลกกันสักเล็กน้อย เช่น คุณมาถึงงานเลี้ยงที่คุณแทบจะไม่รู้จักใครเลย คุณจะเดินเข้าไปแบบเงียบๆ หรือคุณจะเดินไปพูดคุยอย่างมั่นใจ วิธีการจัดการกับภาษากายของคุณคือสิ่งแรกที่ทำให้ผู้คนตัดสินใจว่าพวกเขาจะเคารพคุณหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ใช้เวลาประมาณ 7 วินาทีสำหรับใครสักคนที่มีความประทับใจแรกพบในตัวคุณ นี่คือเหตุผลว่าทำไมวิธีการเดิน พูด และนำเสนอตัวคุณถึงเป็นเรื่องสำคัญ หากมีคู่มือเกี่ยวกับวิธีการทำตัวให้เป็นที่เคารพ การสบตาจะอยู่ในอันดับต้นๆของรายการนั้น คุณน่าจะเคยได้ยินว่าการสบตาคือสิ่งที่ต้องทำในทุกสถานการณ์ใช่ไหม คนที่ไม่สามารถมองที่ตาของคนอื่นในระหว่างการสนทนาได้ จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มั่นคงและแม้กระทั่งอ่อนแอ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดเล็กน้อยตอนที่คุณกำลังพูดกับใครสักคน และคนนั้นไม่หยุดที่จะจ้องหน้าคุณสักที นั่นเป็นเพราะการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการสบตากับคนอื่น 100% ตลอดเวลาคือที่ผิดธรรมชาติที่สุดที่คนคนหนึ่งจะทำได้ ความจริงก็คือ ไม่มีใครที่มองตาคนอื่นได้โดยที่ไม่มองไปทางอื่นเพื่อคิดเกี่ยวกับบทสนทนาสักวิหรือ2วิได้จำเรื่องนี้ไว้ให้ดี เปอร์เซ็นต์การสบตาที่ยอมรับได้และถือว่ามีค่าอยู่ที่ประมาณ 50-70% ดังนั้น หากเป้าหมายหลักของคุณคือการได้รับความเคารพมากกว่านี้ คุณจะต้องประเมินสถานการณ์ที่คุณพบได้ สมมุติว่าคุณอยู่ในระหว่างการถกเถียงกันอยู่ การสบตาโดยตรงอย่างต่อเนื่องสามารถแสดงว่าคุณยึดมั่นในมุมมองของคุณ และไม่มีความตั้งใจที่จะถอย แต่หากเป้าหมายของคุณคือการนำความปรองดองมาสู่ความขัดแย้ง คุณควรจะมองไปทางอื่นเป็นระยะระยะ การมองไปทางอื่นเป็นระยะระยะจะแสดงให้เห็นว่า คุณไม่อยากโต้เถียงและอยากแก้ไขความขัดแย้งในลักษณะตกลงกันมากกว่า เอาล่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงท่าทีของมือกันบ้าง นี่คือกฎเหล็ก คุณจะต้องเล่นใหญ่ให้เท่ากับขนาดของฝูงชน เพื่อให้ได้รับความสนใจจากกลุ่มคนขนาดใหญ่ คุณจะต้องขยายการแสดงท่าทางของมือ ผมกำลังพูดถึงการเปิดอกกว้างในขณะที่คุณกำลังเล่าเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าปกติ อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ ให้โชว์ฝ่ามือของคุณเสมอ การซ่อนมือของคุณจากผู้ชมจะไม่ทำให้คุณได้คะแนนความเคารพจำไว้ว่า ตอนที่คุณซ่อนฝ่ามือของคุณ มันจะส่งสัญญาณว่าคุณกำลังซ่อนอะไรบางอย่างจากผู้คน ด้วยเหตุนี้ นี่จึงทำให้ดูน่าเชื่อถือน้อยลง ดังนั้น อย่าเอามือล้วงกระเป๋าของคุณแม้กระทั่งในตอนที่คุณรู้สึกอึดอัดใจแบบสุดขีด แล้วก็อย่าคิดเอามือไปจับเก้าอี้นั้นไว้เชียวล่ะ สิ่งนี้จะส่งความรู้สึกวิตกกังวลบางอย่าง นอกจากนี้ อย่าเร่งรีบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของคุณบ่งบอกว่าคุณผ่อนคลายเพียงใด ไม่รีบร้อนและไม่เคยข่มขู่ สิ่งนี้ช่วยถ่ายทอดความรู้สึกของพลัง คุณต้องการแสดงว่าคุณมีอำนาจเหนือสถานการณ์ส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณ คนเก็บตัวอาจสะดุ้งเมื่อนึกถึงเคล็ดลับนี้ แต่ไม่ต้องกังวล เราช่วยคุณได้เช่นกัน แม้ว่าการพูดกับคนหมู่มากอาจทำให้คุณประหม่า แต่สิ่งสำคัญคือการเป็นเจ้าของภาพลักษณ์ของคุณ คุณอาจเป็นคนเงียบๆในห้อง แต่ผู้คนก็ยังรับรู้ถึงคุณ เป็นเจ้าของสไตล์ของคุณเอง และใส่ใจกับสีที่คุณเลือกสวมใส่ และเครื่องประดับที่คุณพกติดตัวไปด้วย ทุกสิ่งที่คุณนำเสนอนั้นมีค่า ให้คิดซะว่าเป็นแบรนด์ของคุณเอง และอย่ากลัวที่จะเป็นของแท้ ยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะได้รับความเคารพจากการเป็นคุณมากขึ้นเท่านั้น ในฮอลลีวูดเรามีตัวอย่างที่ดีของนักแสดงที่ขี้อายแต่มีเสน่ห์ดึงดูดและน่ารัก ยกตัวอย่างเช่น ทอม ฮอลแลนด์ ทอมเป็นนักแสดงที่อยู่เบื้องหลังแฟรนไชส์สไปเดอร์แมนใหม่ ตอนนี้เขาอาจแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวและกล้าหาญในจอ แต่เบื้องหลังแล้ว เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว ผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลิกภาพที่วิเคราะห์บทสัมภาษณ์ของทอม ฮอลแลนด์กล่าวว่า เขามีเคล็ดลับที่เราทุกคนควรเรียนรู้ เขาสามารถเปลี่ยนความขี้อายและประหม่าให้เป็นความมั่นใจได้ และเขาทำตามเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะแสดงให้คุณเห็นที่นี่ ภายใต้ความกดดัน เราทุกคนมักจะแสดงความไม่สบายใจอย่างเปิดเผยมากขึ้น ร่างกายของเราจะค่อมโดยอัตโนมัติ และผู้คนจะเห็นได้จากใบหน้าของเราว่าเราไม่สบายใจ เรามักจะพูดอะไรที่ไม่เข้าท่าเลย สถานการณ์เช่นนี้ก่อให้เกิดความไม่สบายใจสำหรับผู้เข้าร่วมทั้งสองฝ่ายหรือทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานหรือทอล์กโชว์ ผู้ชมของคุณจะไม่ตอบสนองต่อความไม่สบายใจของคุณในเชิงบวกมากเกินไป แต่มีทางออกอยู่นะ ครั้งต่อไปที่คุณพูดอะไรที่คุณคิดว่าผิดหรือทำพลาดกลางประโยค ลองแกล้งทำเป็นตลกดูสิ นั่นเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการมองพื้นข้างหน้าคุณ โดยหวังว่าคุณจะหายไป จำไว้ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษากาย หากคุณจัดการเพื่อสื่อว่าคุณสบายใจแม้ในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจได้ ผู้ชมของคุณจะรู้สึกแบบเดียวกัน และอย่าลืมพูดช้าๆ การพูดเหมือนคุณกำลังกรอไปข้างหน้า จะสื่อถึงความกังวลใจและความไม่มั่นคงเท่านั้น คำพูดช้าๆที่หยุดชั่วคราวจะทำให้ผู้ฟังเคารพคุณมากขึ้น แต่อย่าหยุดนานเกินไปเช่นกัน เพราะนั่นเป็นเรื่องแปลก เคล็ดลับต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ แต่ถ้าคุณต้องการได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ คุณต้องเปิดเผย ใจอ่อน และซื่อสัตย์ หนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกในปัจจุบันคือโอปราห์ และถ้าเธอสอนอะไรเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความซื่อสัตย์ก็สำคัญ การเป็นคนแรกที่แบ่งปันเรื่องราวที่ใกล้ชิด หรือแม้แต่เรื่องน่าอายเกี่ยวกับตัวคุณมีผล2เท่า เรื่องแรกคือ ผู้คนจะมองว่าคุณเป็นผู้นำ เป็นคนที่ไม่กลัวที่จะริเริ่ม การเป็นผู้นำไม่ได้หมายความว่าจะมีอำนาจเหนือการสนทนา หรือแย่งชิงความสนใจเสมอไป มันหมายถึงการทำสิ่งนั้นอย่างมั่นใจก่อน ในกรณีนี้ คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้นำเท่านั้น แต่ยังถูกมองว่าเป็นผู้กล้าหาญอีกด้วย เยี่ยมไปเลย ขอย้ำอีกครั้งว่า ในกรณีที่คุณไม่ทราบคำว่ากล้าหาญเดิมมาจากคำภาษาฝรั่งเศส cœur ซึ่งแปลว่าหัวใจในภาษาอังกฤษ การทำสิ่งต่างๆ ด้วยความกล้าหาญหมายถึงการทำสิ่งต่างๆ จากใจจริง ๆ และประการที่ 2 เมื่อคุณเปิดเผยตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สิ่งนี้จะทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจพอที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขา ฟังดูดีเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เขียนสิ่งนี้ลงไป พยายามเล่าเรื่องจากมุมที่ผู้คนสามารถเกี่ยวข้องได้เสมอ เราเชื่อมโยงและเคารพความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ความซื่อสัตย์จึงไปได้ไกลที่นี่ เสน่ห์ส่วนใหญ่ของโอปราเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เธอสร้างเวทีเพื่อเชื่อมโยงกับผู้ที่เข้าร่วมการแสดงของเธอ และพูดคุยกับพวกเขาแบบเห็นหน้าเห็นตา เธอฟังอย่างกระตือรือร้น และทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามีคนรับฟังและเห็นคุณค่า เหนือสิ่งอื่นใด โอปราพบวิธีเชื่อมโยงกับเรื่องราวของผู้คน บ่อยครั้งที่เธอมักจะเป็นคนแรกที่แบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับตัวเธอเอง ผมเดาว่านั่นเป็นสาเหตุที่หลายคนเรียกเธอว่าราชินีใช่ไหม ในตอนท้ายของวัน สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในการปฏิสัมพันธ์ของคุณ เคล็ดลับเหล่านี้อาจช่วยได้ แต่การเป็นตัวของตัวเองยังช่วยให้ได้รับความเคารพจากรอบด้านอีกด้วย